จากผู้ประสบภัยกลายเป็นนักท่องเที่ยว <laughs> เอาจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยทริปนี้ก็สิพากันไปเบิ่งวิวเนาะทุกคนอย่าสิบอกว่าวิวหลักล้านบักคักเนาะบ่เราออกเดินทางกันมื้อนี้ก็คือได้พากันเช็คแล้วล่ะว่าหม้องที่เฮาสิไปรถก็คือไปฮอดเนาะย้อนว่าบ่อยากพากันย่างไกลแหมเพราะหม้องนี้มันก็คือเป็นหม้องที่อยู่เทิงภูสูงๆแหมทุกคนถ้าเกิดว่าย่างไปบ่ไหวคักๆเพราะว่ามื้ออื่นก็สิพากันไปเฮ็ดงานเนาะก็คือพากันนั่งรถไฟไปจากนั้นก็คือต่อแท็กซี่ไปอยากสิบอกว่านั่งแท็กซี่ก็คือไปพ้อพ่อใหญ่เฒ่าลาวก็คือบ่รู้จักหนทางเนาะแล้วพ่อใหญ่ก็คือแบบขับรถวกไปวนมาแม่ก็คือหลงทางไปนำอีกตอกบัวต่ำเนาะณวินาทีนั้นพ่อใหญ่ก็คือขับรถตกร่องน้ำแม่หมู่เฮาก็เลยบอกให้เราจอดเนาะเพราะว่าตอนนั้นเฮาก็คือแบบบ่ได้ถ่ายคอนทงคอนเทนต์อีหยังเลยทุกคนบ่ได้จับมาโทรศัพท์มาถ่ายเนาะย้อนว่าตอนนั้นในใจก็คือได้แต่พุทโธพุทโธย้านแบบบ่มีชีวิตรอดกลับมาแม่เพราะทางมันก็คือสั้นสั้นเนาะทางก็คือสั้นบักคักแล้วพ่อใหญ่เราก็คือเฒ่านำเนาะเหลืออีกหน่อยนึงแล้วบ่ฮอดเก้าสิบก็ได้เราก็คือได้แบบเออขับรถก็แบบเป็นตาย้านแน่แหมแล้วเราก็บ่เคยมานำอีกบัดนี้เฮาก็คือเอาให้เบิ่งว่าเฮาสิไปหม้องนี้เพิ่นก็คือเออเราก็เบิ่ง จี พี เอส แล้วก็ไปนั่นล่ะแต่ว่า จี พี เอส น่าสิตั๋วเราเนาะก็คือขับรถแบบกลับไปกลับมาอยู่ขับมาที่แรกฮอดตีนเขาก็คือหันมาถามหมู่เฮาแม่ว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเอ้าหมู่เฮาสิรู้จักได้จังได๋ซะดอกเราก็เลยตัดสินใจเลี้ยวซ้ายพอแต่เลี้ยวซ้ายเท่านั้นล่ะก็คือกลับไปทางเก่าเนาะก็ขับขึ้นมาอีกแหมขับขึ้นมาวังเก่าบัดนี้ก็คือบ่ได้ถามแล้วล่ะก็น่าสิเลี้ยวขวาแล้วล่ะพอถ้าขึ้นมาเลี้ยวขวาก็แม่นอหลีเนาะก็คือแม่นทางที่เฮาสิไปแต่เฮ็ดจังได๋เข้าไปเข้ามาไปตกร่องน้ำซะเนาะโอ้ตอนนั้นก็คือแบบหัวใจแทบสิบ่มีแหมพอแต่ลงจากรถจากนั้นก็คือพากันย่างไปเนาะทุกคนก็คือพากันย่างไปบ่แล้วก็คือพอแต่แบบผู้ดีๆได้ล่ะก็คือแบบพอผู้ใดก็คือถามทางเขาไปจนเบิดแหมพอแม่ใหญ่สองคนนั้นเราคือพากันมาย่างออกกำลังกายเนาะก็ถามเพิ่นว่าเฮาสิพากันไปหม้องนี้เฮาก็คือต้องแบบเออย่างไปทางใดเราก็คือบอกเส้นทางเนาะย่างขึ้นมาอีกก็คือมาพออีกพ่อใหญ่นึงเนาะเขาเจ้าก็คือย่างลบลงมาแล้วแหมก็คือถามเราว่าเออเฮาสิไปหม้องนี้เด้อต้องย่างทางใดพ่อใหญ่นั้นก็บอกว่าเออย่างขึ้นไปฝั่งนี้พอเราผู้สุดท้ายนี่ก็คือเป็นผู้กระเป๋าส้มเมื่อกี้หันละทุกคนเราก็คือย่างกลับลงมาเลยได้แต่หมู่เฮาก็ถามเราเนาะว่าเออหมู่เฮาสิพากันไปจุดชมวิวว่างนี้ย่างไปทางใดเราก็คือย้านหมู่เฮาหลงเนาะย้อนมันก็คือมีหลายเส้นทางนะแม่เพิ่นก็เลยพามาส่งเนาะเพิ่นก็คือพามาส่งอยู่หม้องนี้แล้วหม้องนี้ก็คือมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นำเด้อทุกคนพ่อใหญ่ก็คือบอกว่าพากันตักเอาเด้อน้ำอันนี้นะมันก็คือเป็นยาได้แล้วว่ะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็คือตักใส่ขวดไปไว้กินห่างเทื่อย่างไปมันเมื่อยหรือว่าย่างไปแล้วมันเจ็บแข้งเจ็บขาก็คือเอามาลูบแข้งลูบขาได้พะนะบ่แล้วบ่แม่นเราตั๋วหมู่เฮาหรือว่าจังใดก็คือถามทางเราเนาะว่าเออบัดนี้เฮาสิพากันไปทางใดเพราะเพิ่นก็คือขึ้นมาส่งฮอดนี่เนาะเราบอกว่าให้ย่างตรงไปทางนี้เลยก็คือบ่ต้องแวะทางใดพอแล้วย่างตรงไปตรงไปแล้วยังสิพ้อเราอะก็คือย่างนำทางไปนี้เด้อก็เลยถามว่าอีเขิงบ่ละใหญ่หมู่เฮาสิพากันไปฮอดแหมย้อนว่าเบิดหัวภูก็คือมีกันอยู่แค่นี้เนาะก็คือคิดย้านอยู่เด้ล่ะเพราะถ้าเกิดว่ามันค่ำขึ้นกว่านี้แหมมันสิเป็นจังใดแม่นบ่คือย้านผีหลอกนั่นล่ะพ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าเอออีกบ่ไกลดอกสองชั่วโมงก็คือฮอดพะนะบ่แล้วเออฮะอีกสองชั่วโมงพุ่นนะก็คือเหิงเติบอยู่เด้แล้วพ่อใหญ่ก็คือยังบ่จบนำเรื่องน้ำอยู่เนาะก็คือซี้บอกว่าเออให้พากันไปตักเอาก็คือเอาน้ำไปนำแล้วว่ามันจังได๋มีแฮงก็เลยบอกเราว่าบ่เป็นหยังเพราะหมู่เฮาคือพากันถือน้ำมานำอยู่แหมบ่แล้วก็คือจังแบบเออคือจังรู้จักได้แหมก็คือถือน้ำมานำเนาะเพราะปกติแล้วก็บ่ได้ค่อยถือไปทางใดเด้แต่อันนี้คือพากันถือน้ำมาผู้ละขวดแหมพอถ้าพากันย่างไปเรื่อยๆเนาะพ่อใหญ่ บอกว่าสองชั่วโมงแหมก็คือย่างไปเฮิงเติบก็คือยังบ่ฮอดไสอยู่เลียวไปทางใดก็มีแต่ป่ามันแม่นอยู่บ่ล่ะแม่นมองเฮาสิพากันไปอยู่บ่ล่ะเพราะว่าตั้งแต่ย่างมาก็คือยังบ่พ้อคนอีกเลยเนาะก็คือบ่มีผู้ใดเบิดหัวภูนี่ก็มีกันอยู่สี่คนแหมตั้งแต่พอพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ตีนภูเนาะก็คือบ่พ้อผู้ใดอีกเลยเนาะย่างไปว่างใดก็คือเซาไปนำเนาะย้อนว่ามันก็คือเฮิงเติบแล้วแหมก็คือยังบ่ฮอดไสอยู่คือยังบ่ได้ออกจากป่านี้อยู่มันแม่นมองเฮาสิพากันไปเที่ยวอยู่บ่พากันเว้ากันบ่แล้วก็คือมีไผเคยเป็นอยู่บ่ทุกคนสิย่างกลับหลังก็บ่ได้ย้อนว่าพากันย่างมาไกลแล้วแหมแต่ถ้าเกิดว่าสิไปข้างหน้าก็ย้านมันบ่แม่นบัดนี้ก็คือพากันลังเลอยู่เนาะณเวลานี้แหมก็คือลังเลอยู่ว่ามันแม่นหรือมันบ่แม่นขนาดมื้อนั้นมื้อที่พากันไปอากาศก็คือบ่ได้ร้อนปานใดถ้าเกิดว่าร้อนคือจังช่วงก่อนหน้านี้นะก็คือแบบโอ้ก็คือสิบ่ไหวเนาะก็คือเบิ่งติละเหือหมู่ก็คือแบบเออเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่และสภาพการแต่งตัวก็คือบ่ให้เนาะเพราะว่าถ้าพากันย่างไปได้ก็คือเออไกลเติบนั่นล่ะก็คือได้ยินเสียงอ้ายผู้ชายนั้นเราฮ้องขึ้นเนาะก็คือทั้งโฮทั้งเหี่ยวแหมพ่อบ้านของเฮาก็คือฟ้าวแล่นไปบักคักเฮาก็คือพากันเว้ากันแล้วล่ะเออสงสัยสิฮอดแล้วล่ะเออก็ใครแน่แหมก็คือพากันย่างไปฮอดซะเนาะพอแต่ย่างออกมาเท่านั้นล่ะทุกคนก็คืออย่างที่เห็นนี่ล่ะก็คือมาพ้อหนทางแม่บุป่าพาเขามาจนเมื่อยเนาะก็คือมาพ้อหนทางบ่แล้วสรุปพ่อใหญ่นะพาเฮาไปผิดทางแหมแล้วน่าสิพาเฮาไปทางหลังเนาะอันนี้น่าสิเป็นข้างหน้าก็ว่าอยู่พากันเซกก็คือรถขึ้นฮอดแม่ก็คือสามารถนั่งแท็กซี่ขึ้นไปได้มันก็คือต้องเป็นทางเจ็บเจือแบบนี้แหมแต่ว่าทางที่พ่อใหญ่พาไปมันก็คือบ่ใช้เลยเนาะก็คือเป็นทางอีหยังก็บ่รู้เนาะก็คือเป็นทางหลังเขาแหมที่เราพาหมู่เฮาไปคือพอตอนเราขับรถตกร่องน้ำยามใดก็คือยังใจหายบ่เซาอยู่แหมย้อนว่าทางที่ขึ้นมามันก็คือเป็นทางบ่ดีเนาะเพราะมันก็คือเป็นทางหลังเขาแม่นบ่ทางมันก็คือสิขรุขระแน่และทั้งข้างทางเนาะมันก็คือสิเป็นร่องน้ำแหมและทางมันก็คือขับรถได้แค่เลนเดียวเนาะทางมันก็บ่ได้กว้างปานใดพ่อใหญ่ก็คือขับตกลงไปก็คือตกใจเธอเซาอยู่ได้บ่แล้วก็ได้ยังเป็นตาย้านอยู่เนาะขึ้นมาก็ได้คิดว่าสิบ่มีชีวิตรอดกลับมาเลยเดะตอนนั้นก็คือย่านแฮงย้านบักคักเนาะย้อนว่าเลี้ยวกลับหลังขึ้นไปทางมันก็สั้นถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่แบบพารถไหลลงหั้นบ่อยากคิดสภาพเนาะบ่แล้วเฮาก็คือได้พากันย่างมาฮอดแล้วเนาะทุกคนอันนี้ก็คือใกล้ฮอดแล้วล่ะบ่แม่นฮอดก็คือเหลืออีกหน่อยนึงก็คือฮอดเนาะบ่แล้วในที่สุดก็คือมาจนฮอดเนาะทุกคนอยากสิบอกว่ามันก็คือสมค่าเมื่อยที่พากันย่างมาเลยล่ะเพราะมันก็คืองามบักคักแม้ขนาดนี้ก็คือยังบ่ฮอดแบบตอนค่ำเนาะเพราะตอนค่ำมันก็คือสิงามคักกว่านี้เลยเพราะแบบเวลาเขาเปิดไฟขึ้นมาเนาะบ่อยากสิบอกว่าวิวหลักล้านเลยทุกคนแต่ว่าย่างมาแบบนี้ก็คือบ่ไหวเนาะถ้าเกิดว่าให้ดีขึ้นนั่งรถแท็กซี่ขึ้นมาให้มันฮอดเถาะมันจังสิบ่ได้เมื่อยเนาะเฮาก็คือพากันมาฮอดก็แต่แบบเออพระอาทิตย์ยังบ่ทันได้ตกดินเลยย้อนว่าพากันออกบ้านมาก็คือกัแต่บ่ายโมงเนาะก็คือสิพากันท่าพุ่นละจนท่าพระอาทิตย์ตกดินถ้าเบิ่งปะเขาเปิดไฟพุ่นเนาะเพราะว่าแบบยามเปิดไฟวิวมันงามบักคักแหมก็คือสิพากันหาถ่ายรูปท่าตอนนี้ก็ได้ก็คือสิถ่ายแบบเอาให้ฉ่ำเอาให้เลิศไปเลยเนาะย้อนหยังว่าที่ย้อนว่าย่างมาจนเมื่อยแล้วแหมก็คือถ่ายเอาให้มันจูใจไปเลยให้มันสมกับค่าเมื่อยที่พากันย่างมาเพราะบ่รู้ว่าแบบพากันย่างมาจักชั่วโมงแหมก็คือเฮิงบ่คักพ่อใหญ่บอกสองชั่วโมงบ่แม่นดอกเฮาว่าเพราะพากันย่างแบบว่าจนเมื่อยแล้วเมื่อยอีกก็ยังบ่ฮอดอยู่แหมบ่แล้วเห็นสนามบอลข้างล่างบ่ทุกคนอันนั้นล่ะหม้องที่แบบพ่อใหญ่จอดแท็กซี่ให้เฮาพากันย่างมาน่ะแหมเฮาก็คือพากันย่างมาตั้งแต่สนามบอลนั่นล่ะพอแล้ว ถ่ายรูปอยู่ได้บ่เฮิงก็คือข้าศึกบุกไปทุกคนก็คือถึงกับต้องแล่นไปหาห้องน้ำย้อนว่าตำมะฮุ่งที่กินไปมื้อเที่ยงนะมันออกฤทธิ์เนาะพอแต่แล่นมาห้องน้ำก็เต็มเนาะพอแต่ฝรั่งคนที่เข้าห้องน้ำแล้วออกมาลาวก็เฮ็ดมือกากบาทให้เบิ่งนะแม่ก็คือจังเออส้วมมันตันหรือว่าจังใดเฮาก็คือค่อยๆซ่อมเปิดเข้าไปเบิ่งเนาะพอแต่เปิดเข้าไปก็คือเต็มอัญญะอยู่แม่ทุกคนมันก็คือเป็นส้วมหลุมเนาะมันเป็นส้วมหลุมแต่ว่ามีซักโครกแม่เฮาก็เลยต้องกันเนาะใครแต่ว่าเป็นคนกันเก่งเด้ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อบ้านเนี่ยบ่ได้สงสัยได้ไปเข้าป่าแท้ๆเฮาก็คืออดเอาเนาะขึ้นยุมไว้เมื่อเข้าห้องน้ำอยู่ห้องพุ่นละอุตส่าห์เจ็บท้องบักคักเนาะพอได้ย่างกลับมาเขาก็คือได้เปิดไฟพอดีนะทุกคนเพราะว่าเวลามันก็คือเริ่มมืดแล้วแม่ก็คือแบบโอ้งามบักคักวิวแบบหลักล้านอหลีล่ะก็คืองามแบบอหลีเลยล่ะทุกคนก็คืองามคักงามแน่แม่ผู้ใดที่แบบอยู่ปูซานและยังบ่ได้ไปเนาะต้องไปสักเทื่อแม่ทุกคนเพราะตอนมันเริ่มมืดขึ้นมาเนาะคนก็คือเริ่มหลั่งมาหลายแม่ช่วงนี้แฮ่งงามบักคักเนาะเพราะตอนแฮ่งมืดแฮ่งงามแม่คนก็คือจักมาแต่ไสก็คือหลายบักคักเพราะตอนที่เฮามานะคนก็คือยังบ่ค่อยหลายปานใดเด้พอแต่เดึกเข้าเดึกเข้าคนก็คือหลั่งมาหลายสงสัยเขาเจ้าก็คือสิพากันแบบนั่งรถมาเนาะคือสิบ่ได้ย่างมาคือจังหมู่เฮาแต่ว่ามันก็คือมีอยู่ดอกว่าคนย่างมาแต่เขาก็คือบ่ได้ย่างมาทางที่หมู่เฮามาน่ะแหมก็คือสิบ่ได้ย่างลัดป่าลัดดงมาคือหมู่เฮาเนาะก็คือสิย่างมาแบบเออนำถนนที่เฮาพากันมานั่นล่ะก็คือสิพากันถ่ายรูปอีกจักหน่อยก็คือสิพากันกลับแล้วแหมย้อนว่าเฮาก็คือสิได้ย่างกลับอีกเด้ก็คือสิบ่นั่งแท็กซี่เนาะก็เว้ากันว่าเออสิย่างนำทางแหมบ่รู้ว่ามันไกลปานใดบัดนี้ก็คือสิย่างนำทางแล้วก็คือลงไปต่อรถบัสเนาะก็คือมันสิมีแบบรถบัสมาฮอดอยู่แต่ว่ารถบัสนั้นมันก็คือบ่ได้ขึ้นมาฮอดเทิงเนาะทุกคนก็คือต้องย่างลงไปแหมแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะขามาก็คือย่างบุป่าผ่าดงมาได้ขากลับไปนี่ก็ย่างได้คือกันนั่นล่ะพอเราถ่ายรูปอีหยังเรียบร้อยแล้วก็พากันกลับเนาะก็คือสิบ่ได้กลับดึกปานใดย้อนว่าบ่รู้ว่ามันสิไกลบ่ไกลแม่มองที่ย่างลูกพี่ใหญ่เฮาก็คือซ้อมขาไว้ท่าเนาะย้อนว่าบ่รู้ว่าสิได้ย่างอีกเหิงปานใดเพราะว่าก็คือซ้อมขาไว้ท่าบ่แล้วก็ไปทุกคนบัดนี้ก็คือฮอดเวลากลับกันแล้วแต่ว่าขากลับนี่คือมีหมู่หลายเด้เพราะซุมฝรั่งที่เพิ่นพากันขึ้นไปเบิ่งวิวแล้วเพิ่นก็คือย่างคือกันแหมหรือว่าขาขึ้นไปเพิ่นอาจสินั่งแท็กซี่ไปแต่ว่าขากลับก็คือย่างก็บ่จักดอกว่าก็คือมีหมู่ย่างก็ใครอยู่เนาะก็คือบ่ได้ย้านผีแหมบ่อยากคิดสภาพเนาะถ้าเกิดว่าย่างกลับไปทางเก่าเนาะทางที่หมู่เฮาพากันมาน่ะแหมบ่อยากคิดสภาพเลยย่างบุป่าพาภูมาแบบนั้นจักสิแล่นปะกันยามใดเลยเนาะเพราะแบบได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆแน่ก็สิย้านซะเด้บัดนี้บ่แล้วก็คือไกลเติบอยู่เด้ทุกคนย่างมาทางหน้าก็ได้ทางก็สั้นคือกันเนาะฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งทางนี้ก็คือทางสั้นคือกันย่างก็คือจิกเป็นจิกแม่ขาก็คือเจ็บบ่อยากสิเอ่ยเลยก็คือเจ็บคักเจ็บแน่และมื้ออื่นก็คือไปเฮ็ดงานบัดนี้ซุมฝรั่งฝรั่งก็คือหลายหลายแม่ย่างแบบย่างมานำกันนะแม่ก็คือย่างมาโอ้บ่ สามสี่ กิโลก็จักหน่อยอยู่เด้อย่างขากลับมาก็ได้ก็คือพากันย่างลงมาท่าอยู่วังรถเมล์นี่เนาะก็คือมันสิมีสองปลายแม่ปลายหนึ่งก็อยู่เทิงเนาะส่วนซุมฝรั่งนะเพิ่นก็คือพากันท่าอยู่เทิงตัวหมู่เฮาก็คือพากันย่างมาอีกปลายหนึ่งก็คือเป็นปลายที่สองเนาะถ้าบ่เฮิงปานใดรถก็คือได้มาพอดีก็คือได้ห้อยเสาคืออย่างที่เห็นนั่นล่ะทุกคนแต่ว่าเฮาก็คือห้อยบ่เฮิงปานใดก็คือได้มานั่งเนาะในระหว่างที่นั่งนี่ก็คือทุบแข้งทุบขาไปนำย้อนว่ามันเจ็บแฮงเนาะพอจะลงจากรถเมล์ก็คือต้องมาต่อรถไฟก็คือยังบ่ทันได้ฮอดเฮือนง่ายเลยทุกคนก็คือต้องพากันต่อรถไฟไปอีกแล้วมื้อนี้ก็คือพากันกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพกลับไปอาบน้ำกินข้าวนวดหัวแข้งหัวเข่าให้กันก่อนเด้อบัดนี้